สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้พบกับสมจิตสมประเสริฐร่วมศึกษาบริการกับพระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นพิมพ์ของหลวงสิทธิการโยธารักษ์ นะฮะ องค์นี้เป็นองค์จริงนะครับ เป็นองค์จริง องค์จริงถูกต้องตามตำราทุกประการนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี เราได้รับชมกันนะฮะ วิธีการสังเกตพระสมเด็จรุ่นนี้นะครับ ตามที่ศึกษามานะครับ ตาม Google ตามเซียนพระใหญ่ที่เขาแนะนำมานะครับ เขาบอกว่า สมเด็จ ไหนล่ะ สมเด็จ วัดระฆังรุ่นนี้นะครับ จะไม่มี ดินซุ้มกอนะครับ เพราะว่าเป็นวัดระฆังที่สร้างมายุคต้นๆยุคแรกๆไม่ไม่ใส่ดินซุ้มกอนะครับ องค์นี้
โคตรเก่ง
เขาบอกว่านะครับ ตามประวัติเล่ามานะครับเขาบอกว่าเป็นพระที่สร้างมาเมื่อประมาณปี สองพันสี่ เอ่อ สามร้อยเก้าสิบสี่ อืมอาจารย์ใหญ่ก็พูดติดๆขัดๆเนาะ
เรียนกี่วันแล้ว
เออ ดูดูพระนะครับ ไม่ใช่ดูเล็บนะครับ เล็บดำไปนิดนึงก็ช่างมันเถอะ <laughs> ก็สร้างมาประมาณ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ตรงกับ วันสถาปนานะครับ พระบาทสมเด็จรัชกาลที่สี่ขึ้นครองราชย์นะครับ ก็เป็นน่าจะเป็น ครั้งแรกของวัดระฆังมั้งที่สร้างเนี่ยผมว่า ลักษณะองค์พระจะมีการแตกลายงานะครับ และก็จะมวลสารจะยุบลงไปแบบเป็นรูลึกมาก เนื่องจากพระองค์นี้เก่านะครับ เก่ากว่าวัดระฆัง ที่เขาเล่นกันเป็นล้านๆกันนะ นะครับ วัดระฆังยุคปลายๆจะไม่ค่อยแตกไม่ค่อยร้าวใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเป็น เพิ่งสร้างมา สองพันสี่ร้อยเจ็ด นี่เอง องค์นี้สร้างมา สองพันสามร้อย กว่านะครับ ไม่ใช่ สองพันสี่ร้อย กว่านะครับ ก็ เป็นพระที่ถูกพิมพ์ ถูกเนื้อนะครับ เขาบอกว่าเป็นองค์จริงด้วยซ้ำไปนะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะ พระองค์นี้ เป็นพิมพ์เดียวกับองค์เอกนะครับ องค์เอกที่เขาลง Google เลยนะครับ ลักษณะการสังเกตก็จะเป็น สมเด็จเนื้อสีขาว มีรูพรุนๆ มีรอยปริแตกแยกนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราจะมาสังเกตกันก่อน สังเกตจากซุ้มพระนะครับ ซุ้มพระของสมเด็จวัดระฆังรุ่นนี้นะครับ เป็นพิมพ์ของหลวงเอ่อหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับ ลักษณะเส้นซุ้มจะ โยนะครับ จะโยเห็นไหมครับเนี่ยเพื่อนๆดูให้ดีนะครับ ดูแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อก็ไปเปิด Google ดูได้เลยครับ องค์นี้เป็นองค์พิมพ์เดียวกันนะครับ เป็นพิมพ์เดียวกับองค์เอกเขาเลยแหละ องค์เอกของ หลวงสิทธิการเลยแหละครับ เส้นซุ้มนี่จะโย บริเวณตรงนี้นะครับสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ส่วนมากนะจะมีการขยื่นขยื่นนะครับ ยุบยุบนิดหน่อยนะครับ เนื่องจาก เป็นที่แม่พิมพ์มั้งนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ และด้านนี้นะครับก็จะลงมา ธรรมชาตินะครับธรรมชาติโยอยู่ด้านเดียวนะครับเพื่อนๆครับดูให้ดี จะโยอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ นี่ครับ แล้วก็จุดสังเกตต่อมานะครับ แขนขวาองค์พระบริเวณตรงนี้ จะตัดเฉียงเข้ามาเลยนะครับเห็นไหม ตัดเฉียง มาอย่างนี้เลยนะครับ คือไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว เห็นไหมจะตัดเฉียงชึบเข้ามาตรงนี้นะครับ เนี่ยจุดที่จะสังเกตตัวที่สอง ตัวที่สามจุดนี้จุดสำคัญเลยนะครับ จุดนี้เนี่ยแต่ว่า ผมไม่มีกล้องส่องให้ดูนะครับจุดตรงนี้นะครับจำให้ดีนะครับเพื่อนๆ หัวเข่าพระบริเวณนี้มาหาเส้น ฐานเอ่อเส้นเขาเรียกอะไรนะเส้นฐานนะฐานพระ เดี๋ยวลอง ยุบลงสักหน่อยดิ อ่าอ่า นะครับ บริเวณนี้ จะติดนี้เลยนะครับถ้าใช้กล้องส่องดูไหนลองขยายเพื่อนดูดิ มองไม่เห็นแล้วครับ แต่ก็ เอาตามที่ผมพูดนะครับเออเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ตรงนี้น่ะเนี่ยติดกันเนี่ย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  ติดกันนะครับติดกัน นี่คือจุดสังเกต ต่อมานะครับของสมเด็จวัดระฆังพิมพ์หลวงสิทธิการโยธรักษ์ยุคต้น นะครับและต่อมานะครับต่อมาเนี่ยไอ้ปลายตรงนี้นะครับ ปลายเรือตรงนี้ ดูให้ดีนะครับ แต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึงอ่าขยายย่อลงมานะครับปลายจุดตรงนี้นะครับจะขึ้นแหลมๆเฉียงๆขึ้นไปเหมือนเรือสำเภานะครับเห็นไหมครับเนี่ย เหมือนเรือสำเภานะครับ แต่ว่ามันก็อธิบายยากเนาะเพราะว่าเราไม่ได้มีกล้องมีอะไรส่องให้เพื่อนๆดูนะครับก็แค่ให้เพื่อนดูพิมพ์คร่าวๆนะครับดูพิมพ์คร่าวๆและต่อมาฐานข้างล่างตรงนี้นะครับ จะตัดเฉียงนะครับจะตัดเฉียงปุ๊บมาหามุมเลยนะครับสองข้างเลยสองข้างเลย ฝั่งนี้ก็จัดเฉียงกันมาหามุมนี่นะครับเนี่ยเราดูกันอย่างนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยเขาจะตัดเฉียงชิบมาหามุม ดิ่งมาหามุมเลยฝั่งนี้เหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ย จะไม่เหมือนสมเด็จยุคปลายยุคปลายตัดเฉียงข้างเดียวอีกข้างหนึ่งไม่เฉียงนะครับเนาะ ก็วันไม่มีวันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ เอาพระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นนะครับมีความหนาด้วยนะครับหนาพอสมควรแล้วก็ มีเส้น บังคับตัดพิมพ์มีนะครับเนี่ยคือตัดไม่ตรงเห็นไหมแต่เกือบตรงนะครับองค์นี้ตัดเกือบตรงแต่ก็นิดเดียวนะครับ นิดเดียวที่จะเห็น ที่ยังเหลือรางๆอยู่รอยตัด ตัดแม่พิมพ์นะเนาะเส้นสเกลแบ่งพิมพ์ฝั่งนี้รู้สึกว่าตัดตรงพอดีนะครับไม่เห็นเลยนะครับเนาะ นี่ ด้านล่างเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะไม่พรุนนะครับจะไม่พรุนเนื้อดีมากเลยนะครับเนื้อจะแน่นหนึบเลย จะพรุนเป็นรูเป็นรูเฉพาะ ด้านหน้าตรงนี้เองนะครับเนี่ยเนี่ยเป็นรูลึกลงไปเนี่ย นะครับ นี่แหละครับก็เรียกว่าพิมพ์ของ สมเด็จวัดระฆังยุค ต้นนะครับพิมพ์ของหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับ เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ศาสตร์ ก็ โทษทีนะครับเพื่อนๆครับโทษที ทุลักทุเลนิดนึงทำคลิป เอ่อ ใต้บ้าน ใต้หลังคาบ้านนะครับ ลมก็แรง นะครับเนาะก็ไม่มีอะไรพูดมากมายนะครับเนาะ จะพยายาม หมุนแล้วก็ให้เพื่อนๆเรารับชมกันนะครับ เป็น วิทยาทานนะครับดูอย่างนี้เพื่อนๆก็เข้าใจเลยนะครับดูให้ดีสังเกตเส้นซุ้มให้ดีเส้นซุ้มจะออกโยโย่หน่อยนะครับเนาะ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ เพื่อนๆก็รู้แหละครับเพราะว่าเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยรุ่นเนี้ย จะไม่เหมือน สมเด็จทั่วไปหรอกครับนี่เห็นไหมครับ ก็ก็มีส่วนผสมมีมวลสารเหมือนกันแหละครับแต่ไม่มีแค่ดินซุ้มกอนะครับ ไม่มีดินซุ้มกอเห็นไหมครับ แต่ถ้าสมเด็จทุกวันเนี่ยจะเห็นดินซุ้มกอชัดเจนเลยซุ้มกอแร่เหล็กไหลเงินยวงหยกจีนอะไรมีหมดนะครับแต่รุ่นนี้ยังยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับแม้แต่น้ำมันตั้งอิวก็ยังไม่มีใสนะครับ องค์นี้ เนี่ย สมเด็จวัดระฆังยุคต้นนะครับพิมพ์นี้ถูกต้องแน่นอนนะครับและก็ ผมสามารถการันตีได้เลยว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังของแท้แน่นอนนะครับของ หลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์ของช่างหลวงนะครับแน่นอนไม่ผิดพลาดหรอกครับ ถูกต้องแน่นอนครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจและรับชมสมจิตสมประเสริฐวันนี้ ทำคลิปวิดีโอยาวเกี่ยวกับสมเด็จวัดระฆังยุคต้นนะขอบคุณนะครับขอเพื่อนๆทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสวัสดีครับ